ทำอะไร พังที่นอนอีกแล้ว ฮะทำไมที่นอนดีๆมานอนไม่ได้หรอ ต้องพังอีกแล้วเนี่ย ฮะมันเป็นอะไร มันเป็นอะไร โอ้โห เดี๋ยวเหอะทำไมต้องพังเดี๋ยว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 อีเฮียนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวขนแห้งแล้วใส่เสื้อนะ วันนี้อากาศกลับมาหนาวอีกแม่หงงงมากค่ะเนี่ยสังเกตเสียงแม่หงไหมไปแล้วเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็หนาวด้วยอ่ะเอาเอา อย่าโดดนักแม่ยังไม่ได้ปูแผ่นรองกันลื่นให้เลย เออเออเออ เออ เออ ดู เออเล่นไป อีแซบ ดูดูดู ดีทีนี้ดังปึ้งเลยเพราะไม่มีอะไรกันสะเทือน ขึ้นมาเล่นบนที่นอนนี่จะได้ไม่ลื่น เออนั่นแหละดีมาก แม่มัดตูดให้ก่อนไปฉี่กันพร้อม ไปอะไรลงมาเร็วจะขึ้นบ้านกันเอาตุ๊กตาไปค่ะอ่ะแม่ถือให้แม่หยิบให้แม่หยิบให้อ่ะใส่ชุดแดงถือน้องสีแดงอ่ะไป อ่ะไป อืม ไปโรด ไปเลยไม่ต้องไปเผือกกับลูกค้าเขาไป ล็อกไว้ล็อกไว้ปาเข้าไปส่ง ไปเลย เชิญ เชิญเออ <laughs> ดีมาก ป้าเขาขายของอยู่ ไปเลยไม่ต้องไปตรงส่องตรงหน้าต่างอีกเนี่ยเออไปไปไป รักเหลือเกินนะ เอาเชิญ เชิญไปสิต้องให้เอาเข่าทุ้งเหรอ อ่ามา เชิญตีวงกว้างเกินตีวงกว้างเกินลูกรักอ่ะ เรียบร้อยภารกิจของเราวันนี้ เช็ดตูดเช็ดเท้ารอบสุดท้ายแล้วก็ แยกย้ายกันเข้านอนนะคะนะคะ ใช่ไหมคะ เก่งค่ะ หลับปะเนี่ยพาเพลิน พาเพลิน หลับปะเปล่า ฮะ พาเพลิน พาเพลิน หลับปะเปล่าโอ้ไม่หลับ <laughs> ดูเขานอนรอป๋าเขาค่ะอาซ่าแบบแสะเลยไม่ให้กินหรอก เออไม่ให้กิน ไม่ให้กินหรอกเด็กน้อย แม่ไม่ให้กิน แม่ไม่ให้กินยังอีก ไม่ให้กินนะ แม่ไม่ให้กินหรอก ไม่สนใจไม่รอในเต็นท์เลยด้วย โอ้ย
ห้องนอนดีๆห้องนอนดี
เด้อเอ้ยเด้อเอ้ย
ห้องนอนดี
เด้อของแม่
มันก็น่ารักดี
<laughs> น่ารักน่ารัก
เออดูเด็ก
เหมือนเป็นเด็กไปอีกอะลดวัยลงไป
จอยดี
เหมือนเด็กตอนเหมือนเด๋อเด๋อตอนขวบหนึ่งอะที่ขนยังมาไม่เต็มที่
อ่า
เออ
นั่งเลย
โอ้โห เมื่อกี้นะเด๋อสีแบบนอนอ้าซ่ารอป้าเลยค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะก่อนขอบคุณป้าที่รักก่อนลูก
กินก่อน
แม่เมียก้มไปทำไมไม่มีเศษแล้ว
กินแล้วกินได้แล้ว อ่ะนั่งลงนั่งลง
ขอบคุณค่ะเอ้ยน่ารัก
ข้างหนึ่ง
เอ้ยน่ารัก
ข้างหนึ่ง
โอ้ยเก่งโอ้ยเก่งที่สุด
นั่งดี
อ่ะรักรักรักก่อนรักรักโอ้ยเด็กดี โอ้ยวันนี้ไม่ต้องพูดเยอะโอ้โห
ข้างหนึ่งไอ้ข้างหนึ่ง
มา ทำไมมันน่ารักอย่างนี้อะ
ไอ้ข้างหนึ่ง
ทำไมมันน่ารักอย่างนี้อะ
ไอ้ข้างหนึ่งก่อน
<laughs> โอ้ยอีหล่าของแม่ <laughs> อ่ะปล่อยลงมายืนนานใช้ขานาน เออเราไม่ได้ฝึกขามาเพื่อสิ่งนี้ อ่ะไปลูกไป นี่สำหรับแม่สำหรับแม่ให้เอาไปที่เดิมมุมเดิม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะ อีกอีกสวัสดีอีกดีๆอีกข้างหนึ่งขออีกข้างหนึ่งเออโอ้ยน่ารักจังเลยไอ้ลูกหมาตัวนี้น่ารักน่ารัก เดี๋ยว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 อ่ะไปนะเล็กๆน้อยๆแล้วนะนะอ่ะปะอ่ะปะเข้าที่นะคะนะคะหมดเวลากินแล้วนะรู้ป้านอนแล้วนะ บ๊ายบายนะคะ นะคะนอนค่ะ แล้วป๊าจะนอนตรงไหน หนูทับที่นอนป๊า ฮะ หนูไม่ลุกให้ป๊าเหรอคะ ฮะ หนูไม่ลุกให้ป๊าเหรอ โอ้ยขนนุ่มจริงเลย โอ้ยเนี่ย อวยลูกทุกสิ่ง ลูกสวย ลูกน่ารัก ขนนุ่ม โอ้โห ตัวหอม ดูดิ ดูดิ อะเคิม เคิม ลูกเคิม เคิมใหญ่เลย